กระแสประชามติกำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในสังคม แต่รู้หรือไม่ว่าประชามติคืออะไร การออกเสียงประชามติหมายถึงการแสดงความเห็นของประชาชนโดยการลงคะแนนออกเสียงเพื่อตัดสินใจว่าจะให้ความเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบในเรื่องที่มีความสำคัญและมีผลกระทบต่อประโยชน์ได้เสียของประเทศชาติหรือกระทบต่อสิทธิและเสรีภาพของประชาชนก่อนที่จะนำมตินั้นออกเป็นกฎหมายหรือนำไปปฏิบัติเพื่อบังคับใช้เป็นการทั่วไป ทำไมจึงต้องทำประชามติ นั่นก็เป็นเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศประชาธิปไตย ดังนั้นการออกเสียงประชามติจึงเป็นสิทธิของประชาชน ประชามติคือสิทธิไม่ใช่หน้าที่ หากรัฐธรรมนูญฉบับคสช.ต้องการประชามติก็เป็นสิทธิของประชาชนส่วนมากว่าต้องการหรือไม่ งบประมาณร่างรัฐธรรมนูญจำนวน 256 ล้านบาทจะเกิดประโยชน์แค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าร่างรัฐธรรมนูญจะออกมาโดนใจประชาชนหรือไม่